สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 26 เมษายน ปี 2025 นะ ก็เป็นกิจกรรมสุดสัปดาห์ Battle Max ของเจ้า Entei Dynamax นะครับ โดยมันจะอยู่ 2 วันเนาะ อยู่ 26 แล้วก็ 27 นะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มเลยนะ โดยมันจะสุ่มขึ้นครั้งละ 30 นาทีนะครับ แต่มันก็จะมีบางสาว Power Spot แหละที่มันจะสุ่มแบบพวก 1 ดาวมาบ้างนะ ก็จะเป็นตัวแนวธาตุน้ำนะครับ ให้เราแบบอาจจะไปเก็บเพื่อมาช่วยตี เอ็นเตไดแม็ก ได้นะ แต่สำหรับใครนะครับที่เก็บมามากพอแล้วเนี่ย 2 วันนี้เนี่ยน่าจะต้องลุยกันตี เอ็นเตไดแม็ก เลยนะ ซึ่งผมอ่ะวันนี้ผมเอารถมาซ่อมนะครับที่โตโยต้านะ ก็เลยมาที่ห้างข้างๆนะครับ แล้วมือถืออีกเครื่องนึงผมซ่อมเสร็จแล้วนะ เห็นเขาบอกว่ามันน่าจะแบตบวม เพราะว่า มันน่าจะทนความร้อนไม่ได้นะ เพราะว่าผมเปิด2จอเนาะ แล้วมันบางครั้งอ่ะ แค่เปิดจอเดียวมันก็ร้อนมากแล้ว แล้วเราเปิด2แอปอีกอ่ะ มันก็เลยร้อนไปกันใหญ่นะครับ ก็เลยแบตบวม ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะเล่น2จอ ผมคงเล่นแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ อย่างช่วงนี้เนี่ย พอจะเริ่มตีอ่ะ ผมจะค่อยเปิด2 ID ของอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็รอบนี้ผมมาคนเดียวนะ กับอีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็น3 ID นะครับ โดยปกติอ่ะ 3 ID มันลงอยู่แล้วนะ แค่ว่าเราจะต้องสุ่มว่าเราจะได้ท่าของบอสตัวนั้นเป็นท่าอะไร ถ้ามันยากเกินไปอะครับ เราก็จะออกเลยนะ ซึ่งโปเกมอนที่ผมใช้จะเป็นโปเกมอนที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ จากรอบของ Fire Dynamax เนาะ เพราะว่า Fire ก็ธาตุไฟเหมือนกัน แล้วผมก็เลยมีโปเกมอนธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าตัวตั้งรับอื่นๆเนี่ยผมจะใช้เท่าที่มีนะ อย่างบาง ID ก็ เลือกใช้ตัวที่ปั้นไว้อยู่แล้วนะครับ มันอาจจะไม่เหมาะกับการตั้งรับ แต่ว่าให้มันมายืนแทงก่อนที่โปเกมอนสายโจมตีเราอ่ะ จะถึงเนาะ เพราะว่ามันจะต้องมีอีก2ตัวที่คอยตั้งรับคอยเก็บเกรด max ให้ ผมก็จะเอาโปเกมอนพวกนั้นอ่ะขึ้นมาเก็บเกรดก่อนนะครับ แล้วส่วนโปเกมอนสายโจมตีผมจะเอาไว้หลังสุดนะ เอาไว้เฉพาะตอนแปลงเป็นไดแม็กหรือกิกาแม็กเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงผมคิดว่าไม่น่ายากเท่าไหร่นะ รอบนี้ผมคาดหวังเหมือนกันว่าจะได้ไชนี่นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ มาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เสา Power Spot นะ มันเดินมาอีกนิดนึงนะจากศูนย์โตโยต้านะครับ ก็จะถึงเสา Power Spot Entei Dynamax แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูนะ มันดูเท่มากเลยอะ Entei อะ ปกติมันก็ดูเท่อยู่แล้วนะครับ ไปเลย รอบนี้ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าโปเกมอนน้ำที่เขาเปิดตัวในโปเกมอนฐานะไดแม็กกับกิกาแม็กเนี่ย เป็นโปเกมอนที่เหมาะสมกับการตั้งรับอยู่นะ เพราะว่าเจ้าคาแม็กก็เป็นตัวที่ ก็ถือว่า HP ก็มีเยอะประมาณนึงอยู่นะสำหรับผม ก็น่าจะทนทานตั้งรับได้สบายอยู่นะครับ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันเพราะว่าเอ้ย แย่แล้วโปเกมอนของ EAD หนึ่งผมปลิวไปแล้วนะครับ ยังไม่ทัน <laughs> ในแปลงไดแม็กเลยอะปลิวไปตัวหนึ่งแล้วอะเอ้ยให้แปลงก่อนอย่าเพิ่งปลิวอย่าเพิ่งปลิว โอเคได้ทันแปลงนะครับ เกือบปลิวไปแล้วอะเมื่อกี้ <laughs> โหไม่ไหวจริงๆนะ มันแรงอะมันแรงมาก แรงมากจริงๆ อันนี้ผมให้อีก ID หนึ่งนะครับ เขาจะเป็นแม็กกาดนะครับ ส่วน ผมกับอีก ID หนึ่งก็จะเป็นสายต่อสู้นะ ดูกันดูกัน โอ้ ได้อยู่ไหมนะ ใช้คิงเกเลอร์นะครับคิงเกเลอร์เนี่ยมี พลังโจมตีค่อนข้างสูงนะถ้าเทียบกับ โปเกมอนตัวอื่นๆนะฮะ ตอนนี้ก็ถ้าใครสังเกตเห็นจะมีคาบิกอนที่มีสัญลักษณ์
ถ้าใครสังเกตเห็นจะมีคาบิกอนที่มี
3 ขีดขึ้นบนหัวเนาะเพราะว่าคาบิกอนนะครับเป็นตัวที่เปิด Max Guard นะครับ ซึ่ง Max Guard ไม่พอนะทุกคน ผมลืมดูเลยมันใช้ท่าอะไรอ่ะ ก็คือ Max Guard อันนั้นอ่ะ ไปแล้วนะครับ3 Max Guard ที่เปิดเมื่อกี้คือไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ <laughs> คาบิกอนตุยเย่ไปเลยนะครับ ทนต่อเอนเต้ไม่ได้นะ ผมว่าผมคงต้องปั้นลักกี้กับ ลักกี้หรือแฮปปี้นาดแบบจริงจังแล้วแหละ เพราะว่ามันยืนไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าเป็นลักกี้หรือเอ้ยถ้าเป็นแฮปปี้นาดเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่มั้ง จะรอดไหมเนี่ย อีก ID หนึ่งผมน่าจะได้ยืนเชียร์แล้วอ่ะ เพราะว่าเขาเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ผมก็ภาวนาเหลือเกินโอ้แต่ผมสลับเป็นอันนี้ก่อนนะ เขาบอกว่าเขาจะใช้ท่าโจมตีใหญ่แล้ว Flame Charge นะครับ Flame Charge ผมว่ามันไม่ได้ยากแต่ว่าพอโปเกมอนเราหายเราก็เลยใจหายนิดหน่อย แต่ว่าอีก ID หนึ่งผมน่าจะตุยเย่วัตนาเบะไอโกะแน่ๆเลยอะแต่การที่เขาตายหมดอะมันไม่ได้แบบว่าเขาจะไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะเขาก็จะสามารถอยู่ช่วยเราในการ cheer up ได้นะครับ ก็ดังนั้นถ้าใครแบบ หลุดเหมือนแบบ HP หมดอ่ะก็อย่าเพิ่งออกจากห้องนะ ช่วยกันกดเชียร์เชียร์กันไปก่อนนะครับ Flame Charge นี่เป็นท่าที่รับ damage ทุกคนนะครับ ก็เลยจะมีทุก ID ที่ต้องโดน Flame Charge นะครับ โอเค ระยะหลังๆ เราเริ่มแปลงได้ไวยิ่งขึ้นเนาะตอนนี้นะครับ ก็มีผมกับอีก ID หนึ่งเหลือครบทั้ง 3 ตัว แล้วก็อีก ID หนึ่งเหลือตัวเดียวนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่ผมว่ามันยังโอเคอยู่นะ เพราะว่าอีก ID หนึ่งของเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ HP แบบก็เต็มหลอดไหมนะ <laughs> ก็ไม่ได้เต็มหรอกเพราะเราโดนท่าที่โดนทุกคนไปรอบหนึ่งนะครับ โอเค ง่ายมาก แต่อาจจะใจหายเล็กๆ มันเท่มากเลยเอนเต้ถ้าได้สีดำมันจะเท่กว่านี้นะ <laughs> โอเคครับ อีก ID หนึ่งผมครบจบแล้วอีก ID หนึ่งผมก็ เหลือ 2 ตัวนะ ตอนนี้เราเหลือโปเกมอนทั้งหมด 5 ตัวนะครับ รอบนี้คือรอบสุดท้ายนะฮะ แบบชิลๆไปเลย คิงเกเลอร์ อุ้ยทำไมมันมีสัญลักษณ์ <laughs> Max Energy ขึ้นอยู่ตรงนั้น โอเค อีกครั้งหนึ่ง Goodbye เอนเต้ แอนิเมชันของเกมนี้มันชอบรวนๆนะ บางครั้งมันก็ มีแอนิเมชันบางครั้งมันก็ไม่มีนะครับ ตอนเอนเต้เซแบบแอบน่าสงสารเหมือนกันนะ ได้ Rare Candy XL 1 ชิ้นนะครับ ลูกอม 10 ลูก XL 1 ลูก Stardust 15,000 นะครับ ใจจริงผมไม่อยากเอาโปเกมอนตัวไหนใส่เข้าไปเลยนะ แต่ก็ใส่ไปเถอะนะครับ เพราะต่อเราสามารถดึงมันออกได้นะ ถ้าเราแบบรู้สึกเราอยากเอาออกนะครับ ไหน ไม่ดำนะครับ 1926 นะทำไมเลขมันดูไม่สวยสดงดงามเลย ID อื่นผม 1936 1942 นะ ดูก็รู้แล้วว่า ID ผม <laughs> ก็คือบ่ได้นะครับ บ่ได้จริงๆนะ แล้วก็บอลนะครับ เขาจะให้เพียงแค่10 ลูกเท่านั้นนะ ไม่สนว่าเราจะทำ damage หรือว่ามีโบนัสอะไรทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นทุกคนเวลาปาก็ระมัดระวังหน่อยนะ แต่ข้อดีของมันก็คือ ถ้ามันอยู่ในสถานไดแม็กแบบปกติแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยดิ้นนะครับ จับได้แล้ว ปึ้ง 1926 <laughs> ผมมาจำได้ว่า 1900 น่ะ 10 10 10 พอมันใกล้ 1900 ขนาดนี้ผมก็รู้แล้วแหละว่ามันบดี เฮ้ น่ารักจัง โอเคครับ ตอนนี้ผมมาที่เสาโปเกมอนสปอร์ตข้างหลังเนาะว่าผมจะตีเลจิสติลด้วยนะครับ ก็เลยมาเดินข้างหลังนะ เดี๋ยวเราจะมาตีตัวนี้ แต่ว่าผมลืมว่าผมยังไม่ได้ชุบ และเดี๋ยวผมจะดึงโปเกมอนที่ใส่เมื่อกี้กลับมาด้วยนะครับเอาชุบไปแล้ว ดึงกลับมาก่อนนะ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมโปเกมอนตัวอื่นๆไว้เลยนะ ก็ดึงคาเม็กกลับมานะครับ ที่ที่ผมอยู่ไม่น่าจะมีใครเล่นนะ มาเราเข้าไปที่ห้องกัน มาครับ รอบนี้ผมมีแบบสลับ ID บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะอองแองยังไงบ้างนะ เรามาดูกันนะครับ แตกไปหนึ่งแล้ว มันขึ้นเตือนช้ามากเลยอ่ะ ในจอ iPhone มันเพิ่งเตือนว่าจะมีการโจมตีขนาดใหญ่ แต่ว่าอีก ID นึงผมมันแบบมันแตกไปแล้ว <laughs> แตกหนึ่งไปแล้วนะครับ โอเค รอบนี้ถือว่าแปลงได้ไวหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวผมให้ ID หนึ่งใช้ไดวอลแล้วกันนะครับ อันนี้เพราะว่า ID อื่นของผม ผมเอาอีก ID ที่มีแคปออกไปนะครับ มีคิงเกลเลอร์ไม่ใช่มีแคปนะ อีก 2 ID ของผมมันก็เลยเป็นคาแม็กนะครับ มันก็ถ้าดูจากเทียบจากรอบแรกนะ คาแม็กโจมตีเบากว่าคิงเกลเลอร์เยอะมากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ารอบคิงเกเลอร์นี่แบบมัน โจมตีได้แบบดีกว่านี้นะ โอ้โห ผมใช้คาแม็กอะเปิด3โลใช่ปะ แต่ว่าท่าใหญ่ของมันอะผมไม่รู้มันคือท่าอะไรอะก็คือนอกจากจะทำ3โลผมไปแล้วอะมันยังทำให้ HP ปกติหายไปด้วยนะครับ ก็คือมันแบบมันล้าง3โล่แล้วก็กินเลือดของเราไปด้วยนะ แรงมากเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะต้องปั้นจะต้องหาลัคกี้ <laughs> ก็คือยัง plan หาลัคกี้ <laughs> ผมพยายามตีลัคกี้เยอะมากนะแต่ผมก็ยังไม่ได้ลัคกี้ตัวที่ผมอยากจะได้นะครับ มันก็เลย ไม่ได้ปั้นนะเพราะผมก็แบบแอบเสียดายเหมือนกัน แบบพวก Max Particle อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบหันหน้าไปดูตัวอื่นแทนนะครับ เอือก กินเลือดดีมากถ้าโจมตีใหญ่มันเนี่ย ว่าคาแม็กผมไม่รอดแน่ๆเลย โอเคได้ไปอีกรอบนึงนะครับ อีก ID หนึ่งตอนนี้ร่อยหล่อมาก <laughs> เพราะว่า ID หลัก มันไม่ได้โดนท่าโจมตีแหละมันก็เลยแบบดูว่ามันยังยืนได้ดีอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหแสดงว่ารอบหน้าต้องมีคนสุ่มนะเพราะว่า ไม่มีใครเปิด แม็กกาดนะครับ แต่ว่าเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วผมว่าโอเคอยู่ไม่แย่ไม่แย่ Flame Charge อีกแล้วนะครับ Flame Charge ถ้าเป็นโปเกมอนน้ำก็รับได้อยู่นะ แบบไม่เจ็บมาก ถือว่ายังทนทานได้อยู่นะครับ ตอนนี้เป็นคิงเกลเลอร์โดริวสึแล้วก็คาเมกนะครับ ซึ่งรอบนี้ไม่มีใครมี Max Guard หรือว่า Max Spirit เอาไว้ฟื้นฟูชีวิตกันเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ปั้นมานะครับ <laughs> แต่ว่าผมว่ามันง่ายมากเลยนะเนี่ย โอเค ผมเห็นมีหลายคนบอกว่าแบบก็ไม่ได้เลือกที่จะจัดเซตอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เน้นแบบ ใช้คน4คนเนาะแล้วก็เน้นโจมตีไปเลยผมว่าแบบนั้นก็พอได้อยู่นะ ก็ถือว่าก็ได้อยู่ ถ้าทั้ง3ตัวปั้นมาดีแล้วก็แบบทุกตัวโจมตีได้ดีอ่ะผมว่ามันก็ อย่างน้อยการมีอยู่ของมันก็ทำให้โจมตีได้ดีนะครับ โอเคแต่ผมอะแค่ชอบใจหายเวลาที่แบบโปเกมอนมันเหลือน้อย ผมก็เลยมักจะแบบปั้นให้มันมีความหลากหลายเลยนะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ชิลมากเอนเต้ ถ้าชิลขนาดนี้ต้องใช้นี่แล้วแหละ1984นะครับผมไปดูมาแล้วนะ ขอ1984แล้วสีดำๆผมวันนี้ผมใส่เสื้อสีเขียวมาผมคาดหวังว่า ดำๆเขียวๆเนี่ยมันน่าจะลิงก์กันได้อยู่นะ แต่รบกวนลิงก์ใน ID หลักก็ดี <laughs> เดี๋ยวเป็นลิงก์ ID รองเลยนะ มาเข้าไป อุตส่าห์เอาคาแม็กไชนี่กิกาแม็กไปเฝ้ายิมขนาดนี้แล้วมันก็ต้องออกมาแล้วปะ <laughs> ไม่ให้ลุ้นเลยอ่ะมันแบบมันเข้าหน้าจอไวมาก1954นะครับ ไป รอบนี้ไม่มีโบนัสกัดแรก ทุกคนเห็นเสียงผมสะดุดทุกคนน่าจะพอ จับสัญญาณผมได้ มัน shiny นะครับมี ID หนึ่งมัน shiny มัน แล้วมัน1980ด้วยอ่ะเป็น shiny ที่สูงมากอ่ะ โหเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ มันชอบเกิดกับผมแบบนี้เสมอเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอจับตัวนี้ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่าย เอนเต้1980ให้นะครับ ID หลักนี่มันโชคร้ายเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ shiny ก็ไม่ได้ IV ยังบอดีอีก ไม่เข้า <laughs> โกรธอะไรอ่ะปลาไม่เข้าวงเลย ระวังบินด้วยนะครับเพราะมีบอลแค่10ลูกนะ ผมไม่แนะนำให้แบบ ใช้เหรียญเพื่อเพิ่มเขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มจำนวนบอลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอตัวที่เราต้องเจอมันคือตัวอะไรเนาะ คือถ้ามันแบบสามารถซื้อได้ตอนที่แบบเราเข้ามาในหน้าจับแบบนี้ได้แล้วอะ เรายังพอรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะควรค่าแก่การลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ผมสลับเป็น ID รองแล้วครับ มา มองกันให้ตามตา 1980 shiny เข้ามาเดี๋ยวนี้ IV ก็ดีด้วยเปลี่ยนเลข0เป็นเลข4นี่คือแบบโคตรจึ้ง ก็ดีนะครับการที่มันมี shiny แล้วมันเป็นตัวตำนานอยู่ใน ID รองหรือว่าเป็นตัวแบบ4ดาวอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผมมาเลือกสรรในการปั้นให้กับ ID รองได้นะไม่ต้องคิดเยอะนะ เอาสีสวยๆมาปั้น โอ้โห คุณพี่ อีกนิดเดียว สุดเท่ไปเลยจับ มา โอ้โห อยากได้อะ <laughs> อยากให้ ID หลักจังเลย แต่แบบ IV มันดีเกินนะครับ ให้ ID หลักก็เกรงใจนะ โอเคเดี๋ยวเราจะตีเลจิสตีลอากาศช่วงนี้ร้อนมากนะครับเกมก็ร้อนด้วยมือถือ ID รองผมแบตบวมไปแล้วนะเสียเงิน โอเคครับผมออกไปเปิดปาร์ตี้มานะเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้3 ID ตะกี้เลยนะเดี๋ยวมาตีเลจิสตีลนะครับ อาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เลจิสตีลเขาจะอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าเขาจะ comeback หรือเปล่านะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะ comeback กันสัก 2-3 ซีซั่นอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้ก็อยู่มา2ซีซั่นแล้วเนาะ ซึ่งผมอ่ะ ก็อยากได้ shiny ตลอดแหละ <laughs> ผมเป็นสายล่า shiny แต่ก็ไม่ได้แบบล่าแบบถึงขั้นต้องเสียเงินเสียทองนะผมก็พยายามใช้ของฟรีให้มันมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ โอ้ยมันโมโหแล้ว ปาหิน ปาหินเข้าไป เฮ้ยกด <laughs> มันน่าจะมีปุ่มปาอัตโนมัติเนาะ โปเกมอนโกบอกว่าโอ้โหคุณทำได้มึงขนาดนี้แล้ว <laughs> มีทุกปุ่ม <laughs> ไม่ต้องกดเองแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยปาหินเข้าไปเซอร์ ผมกดหินแล้วมันไม่ยอมปาให้ผมอะ หรือว่าเพราะเรากดหลายปุ่มแบบ เยอะเกินไปโอเค ขว้าง Purify Gem นะครับ เราต้องขว้างนะถ้าเกิดเป็นโปเกมอนระดับ3ดาวขึ้นไปก็ถ้ามี Purify Gem หรือว่าหินชำระล้างอ่ะก็แนะนำให้ปานะครับ เพราะอย่างน้อยมันก็ลดอาการคลุ้มคลั่งมันได้นะ แต่แบบ3ดาวบางตัวจะไม่ปาก็ได้นะครับแต่โปเกมอนเราก็อาจจะเสียหายหนัก หนักกว่าปกติหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าแบบบอส5ดาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไปตีกับ คนเยอะๆอ่ะผมว่ามีโอกาสปาก็ช่วยกันปาก็ได้นะบางคนแบบบางครั้งผมไปตีที่สยามอ่ะ ผมเองก็รู้สึกว่าทำไมปาอยู่คนเดียว <laughs> งงเหมือนกัน ขึ้นชื่อว่าเราปาเพราะเวลาเราปามันจะขึ้นชื่อเรานะว่าแบบใครเป็นคนปานะครับก็ถือว่าแบบช่วยๆกันนะรณรงค์ให้ช่วยกันปาเอาเหรอ มา1318 1322 1359นะครับ อันนี้ผมท่อง CP ของทุก ID CP อะไรก็เหอะขอ Shiny Shadow สักหนึ่งได้ไหมล่ะ ก็มันก็ได้แปลกกว่าปกติแหละได้ตัวเล็กจัง อึ๊บไม่ shiny เลยนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่ เป็นแบบปกติเนาะโอ้ยจับได้เลย ฮายตัวเล็กจัง เอามาทำไมเนี่ยตัวเล็กจังเนี่ยโอ้ stat เหมือนอาจจะเหมาะสมกับการลง PVP ก็ได้นะ แต่ว่านี่คือ ID รองนะครับก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่หน้าข้างหน้าเพราะผมจะไปตีดักทีโอ อโลล่านะผมว่าผมจะทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ไปหาข้าวกินด้วยนะครับ โอเคครับผมเดินไปตีดรักทีโอมาแล้วนะ ไปเอาคลิปมาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาตีเอนเต้ไดแม็กตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะตีให้เพื่อนๆดูนะครับ คิดว่า มันดับ <laughs> อากาศร้อนที่ไรเป็นแบบนี้ทุกที มาครับเอนเต้อีกสักหนึ่งตัวก่อนที่เราจะไปกินข้าวนะครับ ก็ ID อันนี้เนี่ยเป็น ID ที่ไม่ได้มีตัวปั้นนะมันก็เลยมีลิซาดอนโผล่มาหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าเอาจริงโดริสึก็ไม่ค่อยเหมาะนะสำหรับผมต่อให้มันจะมีดินพ่วงมาเหอะแต่ถ้ามันโดนไฟก็เจ็บหนักเลยนะครับ Fire Blast นะครับ ท่านี้โดนทุกผู้ทุกคนนะครับ ลิซาดอนทนได้แต่โดริสึทนไม่ได้เลยนะ โดริสึ อีก ID หนึ่งไปแล้วนะครับเฮ้ยไปงี้ได้ก่อนได้ไหมอ่ะ ได้ปะ ไม่ทันนะครับ แปลงไม่ทันนะโอ้ผมว่ารอบนี้อาจจะมีปัญหาแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเราแปลงไม่ทันเลยอ่ะ ถ้าชาร์จที่โดนกันทุกคนอ่ะผมว่ามันรุนแรงไปนะ มาผม โอ้โหผมไม่รู้เลยอ่ะผมให้ ID หลัก เป็นฝ่ายตั้งรับแทนนะครับรอบนี้ ดูว่ามันจะไหวไหมนะเพราะ ID นี้ก็ เหลือกันแบบจุ๋มจิ๋มมากเลยอ่ะ ถ้าไอ้นั่นมันค่อนข้าง ถ้าที่โดนทุกคนอ่ะ ไม่ได้อันนี้รอบนี้ผมขอถอนตัวนะครับเพราะว่ามี ID หนึ่งหมด ยกตี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าโจมตีของมันที่ใส่ทุก ID อ่ะมันแรงไปนะแรงกว่าที่โปเกมอนผมจะรับได้นะครับเพราะว่าโปเกมอนผมมันไม่ได้ปั้นเนาะ โอ้ยนี่เป็นแบบ ครั้งแรกนะที่เราจะต้องรีห้อง ใหม่อีกรอบนึงนะ โอเคครับเรากลับมาใหม่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ตัวเกมเขาระบุไว้เนาะถ้าเกิดเราไม่สามารถเอาชนะมันได้เนี่ยเราจะไม่เสีย Max Particle หรืออนุภาค Max นะครับเราก็สามารถเข้าเข้าออกออกได้ตลอดเวลาเลยนะดังนั้นใครที่ รู้สึกว่าท่าโจมตีมันแรงเกินไปหรือว่า มันอาจจะแบบ โอ้ย Fire Blast อีกแล้วหรอ ทำไมรอบนี้มันใช้ท่าไอ้นั่นได้ไวมากเลยอะ ท่าโจมตีอะมาอีกแล้วอ่ะมาอีกแล้ว แปลงทันไหมอ่ะไม่ทันออก <laughs> แล้ว มันไปโฟกัสที่อีก ID หนึ่งที่แบบเป็น ID ที่เขาไม่เหมาะกับการตั้งรับอ่ะมันก็เลยแบบ โห ID นั้นก็เลยแบบเสีย สองตัวภายในเวลาที่เรายังไม่ได้แปลงไดแม็กเลยนะครับมาครับรอบที่สาม ถ้าผมรู้สึกว่าท่าที่มันโจมตีกับทุก ID มันเร็วเกินไปผมว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ มันเร็วไปจริงๆอ่ะ อันนี้ดูนะว่ามันจะ Flame Charge อีกแล้วอ่ะ ไอ้เบือก โอ้ยทำไมอ่ะ รีมา3รอบแล้วนะเฮ้ย รอบที่4นะครับ มันกะจะไม่ให้ผมไปกินข้าวเลยใช่ไหมเนี่ย มา หรือว่าเราจะลองแบบไปยาวๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลองเสี่ยงกันไหมเหรอ โอเคครับรอบนี้มันใช้เลือกที่จะใช้ท่าโจมตีตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะ โอ้โหซึ่งก็แอบรุนแรงประมาณนึงอยู่นะครับ เดี๋ยวก็รอดูว่ายังไงนะ โอ้แปลงทันไหมไม่ทันแน่เลยอ่ะ ไม่ทันนะครับมีตัวหนึ่งแตกไปแล้วเด้อ ฮัลโหล อุ้ยโอ้ยไม่มีใคร รอบนี้แบบ ผมน่าจะคำนวณผิดผมไม่ได้เลือกโปเกมอน เอาไว้เปิด Max Guard เลยอะ รอดูแล้วกันนะครับรอบนี้มาเป็นสายแบบ โจมตีรัวๆนะครับโจมตีแบบไม่สน max guard max เกิดเลยทั้งนั้นแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเราลองแบบนี้ดูสักครั้งสองครั้งก็ได้นะ กดลบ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 ได้ไหมลบได้ไหม ลบ <laughs> ผมเองผมก็ยังสงสัยว่ามันหลบยังไงได้นะ <laughs> ถ้าเกิดมีขีด3ขีดแบบนี้นะครับเนี่ยขีด3ขีดขึ้นแล้ว ลบลบได้ไหม หลบไปก็ไม่รอดนะครับ <laughs> หลบไปก็ไม่รอด ตัวนี้มี Max Move Max Guard ไหมเนาะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรทางนั้นจ้า ดูซิมันจะรอดพ้นไหมเนี่ย ตึงตึงตึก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 ผมว่ายิ่งสู้ไปเรื่อยๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็จะแบบ เหมือนแปลงไดนามิกได้ไวขึ้นไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า มโนเพอพกไปอีกอ่ะเอ้ยแป้งทันเว้ยรอบนี้ มันแบบมันหวาดเสียวตรงที่ว่าเวลามันจะโจมตีมาแล้วแบบอีกนิดนึง Max Meter เราจะเต็มแล้วอะไปครึ่งหลอดแล้วเรามาไกลแล้วนะครับเราครึ่งหลอดแล้วรอบนี้เรามาเป็นสายโจมตีแบบรัวๆเลยนะเหลือสมาชิกทั้งหมด6 ID นะครับเอ้ย6ตัวโปเกมอน6ตัวนะ3 ID ID ละ2ตัวนะครับ ท่านี้เป็นท่าดินนะครับพายุทรายร้อนนะฮะ ก็โมกุริวยืนไม่ไหวนะครับ แปลงทันไหมอ่ะ ขอร้องละแปลงให้ทันทีเถอะ โอ้แปลงทัน คือถ้าแปลงไม่ทันผมก็เสียวว่าแครปมันจะยืนไม่ไหวนะ ไม่ใช่แครปคิงเกเลอร์นะครับคิงเกเลอร์มันโดดเด่นด้านพลังโจมตีนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการตั้งรับอ่ะ ผมว่า HP มันน้อยกว่าคาแม็กอ่ะ โอกาสที่มันจะเป็นปูนึ่งก็มีสูงอยู่นะผมว่า โอ้ได้นะครับ โอเคอยู่นะ เราไปสายโจมตีแบบรัวๆ ไม่มีเปิด Max Guard Max Spirit อะไรทั้งนั้นนะครับ รอบนี้ ถือว่าโซชิลไม่ไหว โอเค เหลือโปเกมอน 5 ตัวนะครับ 4 แล้ว <laughs> ส่งท้ายนะฮะ มาเจ้าเอนเต้ โอเค ได้ไปกินข้าวสักทีนึง เอาโปเกมอนใส่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมน่าจะกว่าจะได้ตีก็อีกพักใหญ่ 1934 นะครับ ก็เป็น CP ที่น่ารัก <laughs> มันต้อง 1984 นะ เปลี่ยนเลข 3 เป็นเลข 8 เธอจะน่ารักกว่านี้เยอะนะครับ ID อื่นก็ 194 1 1949 1948 ก็น่าจะต้องได้แลกกันแล้วนะ ดูทรงแล้ว กลายเป็นว่าผลประกอบการก็คือไอตัวที่ได้ shiny เป็นตัวที่ดูดีที่สุดแล้วนะครับ นอกนั้นเป็น CP แบบกลางๆหมดเลยนะ แบบไม่ได้แบบมีอะไรเต็มทุกหลอดไม่มีอะไรแบบนั้นเลยอะหรือมีแต่ผมว่ามันก็ไม่ใช่ stat ที่น่ารักสำหรับผมเท่าไหร่ ได้อยู่ละมั้ง รับได้ไหมรับได้ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วเนาะผมตีไปทั้งหมด 3 รอบนะครับ 3 รอบ ก็มีทั้งหมด 4 ID นะ ก็ผัดเปลี่ยนกันตีไปนะครับ ก็รู้สึกว่าตีค่อนข้างง่ายนะครับ ด้วยความที่ว่าโปเกมอนไดแม็กกับกิกาแม็กที่เขาเปิดตัวมา เป็นโปเกมอนธาตุน้ำก็เยอะอยู่นะ แล้วก็มีโปเกมอนแทงค์ด้วยนะ และอีกอย่างก็ตัวเอนเต้เนี่ย ส่วนใหญ่ท่าโจมตีเป็นไฟนะครับ ก็ถ้าใครจะไปตีอ่ะก็ทุกครั้งที่ตีอ่ะเราก็ลองดูว่าถ้าเราตีได้ไม่ไหวอ่ะก็ให้รีบออกมานะครับ แล้วก็รีท่าโจมตีของบอสตัวนั้นใหม่นะ เราจะได้ท่าที่มันง่ายแล้วก็ไม่ต้องตึงมือเรามากจนเกินไปนะครับ อีกทั้งผมลองที่จะใช้โปเกมอนสายโจมตีทั้ง 3 ID อ่ะแล้วก็ทยอยตีตีตีไปเรื่อยๆนะถ้าท่าโจมตีของบอสอ่ะมันไม่ได้ยากจนเกินไปอะครับ เรามีแค่โปเกมอนสายโจมตีที่อัพ Max Move Attack อ่ะไว้ค่อนข้างสูง แล้วก็เลือกท่าโจมตีที่ถูกต้องอ่ะ เราก็จะโจมตีได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสร็จสำเร็จได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ ID ลองได้ shiny ไปได้ตัวเดียวนะครับ จากทั้งหมด 9 ตัวเนาะเราตีมา 3 รอบนะครับ ก็ 9 ตัวนะครับ ก็ถือว่า ไม่แย่นะ แต่สำหรับผมอยากให้ ID หลักได้มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี trick อะไรยังไงเนี่ยก็ลองมาแชร์กันนะ ผมลองใช้ trick ของเพื่อนๆที่แนะนำกันมาพยายามลองปรับใช้นะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมไม่ได้ power up โปเกมอนเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลาเล่นด้วยนะครับ ก็มีแค่เล่นแค่เมื่อวานเนาะที่แบบไล่เก็บ Max Particle ให้เต็มนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งมือถือผมมันก็แบตบวมนะเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ระมัดระวังสุขภาพให้ดีนะครับ เข้าออกที่ร้อนที่เย็นอ่ะก็อาจจะไม่สบายได้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่กลับจากทำงานมาก็รู้สึกว่ามันก็ล้ามากเลยนะ เพราะว่าอากาศส่วนหนึ่งมันอบอ้าวนะครับ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้เนาะก็ถ้าใครอะครับก็เล่น เอ็นเตไดแม็ก ได้ก็อย่าลืมไปเล่นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม Community Day ประจำเดือนเมษายนนะครับ เจ้าวานิเพตติด้วยนะ บ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับ ส่วน เอ็นเตไดแม็ก จะอยู่จนถึงเวลา3ทุ่มนะครับ ก็เวลาปกติของการตีไดแม็กเนาะ หลัง3ทุ่มมันอาจจะขึ้นนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถตีได้แล้วนะครับ เพราะว่าข้อกำหนดของการตีไดแม็กหรือกิกาแม็กครับ มันจะตีได้ถึงแค่เวลา3ทุ่มก็คือ6โมงเช้าถึง3ทุ่มนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าตี เอ็นเตไดแม็ก ไม่ได้หรือว่าจำนวนคนไม่พอครับ ก็อาจจะมองหาเสา power spot ที่เขาก็จะมีการสุ่มเนาะคละกันนะครับ ระหว่าง เอ็นเตไดแม็ก พวกลัคกี้หรือว่าเมสซอนเซนิกาเมะแครปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีการเหมือนสุ่มเนาะให้สำหรับคนที่อาจจะตีเอนเต้ไม่ได้ตีเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ง่ายขึ้นเนาะอีกทั้งเขาเพิ่มถึง 1,600 Max Particle ด้วยนะครับ ก็ขอทุกคนโชคดีกับกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับได้โปเกมอนตัวดีๆสี shiny ที่ชอบ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ